เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 30 กันยายน 2568 อัปเดตข่าวดีถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะธกส.พร้อมชงรัฐบาลอนุทิน แก้หนี้เกษตรกรสูงวัย 40,000 ราย พร้อมเดินหน้าทบทวนพักหนี้เฟส 3 เกษตรกรอีก 2.3 แสนล้านบาท วางเป้าปี 2568 กดหนี้เสียลงเหลือ 5.17% นายฉัตรชัยศิริไรผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ ได้เปิดเผยว่าธกส.พร้อมดำเนินการแก้หนี้ภาคประชาชน และเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะลูกหนี้กลุ่มเรื้อรัง ซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปอยู่ประมาณ 40,000 กว่าคนนะคะ คิดเป็นมูลหนี้วงเงินรวมประมาณกว่า 10,000 ล้านบาท ธนาคารได้เตรียมมาตรการเหล่านี้เสนอรัฐบาลหลังจากแถลงนโยบายเสร็จสิ้นนะคะ โดยลูกค้ากลุ่มนี้มีสัญญาหนี้ที่ซับซ้อนทั้งระยะสั้นและระยะยาว มีหลักประกันหลายรูปแบบ ธนาคารได้เตรียมทางเลือกและข้อมูลไว้หลายรูปแบบนะคะ เพื่อให้คณะกรรมการธนาคารพิจารณา ซึ่งการดำเนินการบางส่วนอาจอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการธนาคาร แต่บางส่วนอาจต้องนำเสนอครม.หรืออาจถึงขั้นต้องมีการแก้กฎหมายหรือออกกฎกระทรวง โดยในทางบัญชีหากเราทำมาตรการนี้ ก็จะถือเป็นการตัดหนี้สูญทิ้งไป โดยไม่กระทบต่อการดำเนินงานของธนาคาร นอกจากนี้นะคะ ธนาคารกำลังพิจารณาทบทวน มาตรการพักหนี้เกษตรกรที่กำลังเข้าสู่ระยะ 3 หลังจากปีแรกมีลูกหนี้เกษตรกรเข้าร่วมพักหนี้กว่า 1.8 ล้านราย คิดเป็นมูลหนี้ 2.8 แสนล้านบาท และต่อมาเข้าปีที่ 2 มีการพักหนี้ลดลงเหลือ 1.4 ล้านราย คิดเป็นมูลหนี้ 2.3 แสนล้านบาทนะคะ และล่าสุดในเดือนตุลาคมนี้ กำลังเข้าสู่การพักหนี้ปี 3 ซึ่งเป็นปีสุดท้าย โดยจะต้องทบทวนว่าลูกหนี้คนไหนมีความต้องการ หรือคุณสมบัติจะพักหนี้ต่อได้หรือไม่ มาตรการพักหนี้จะไม่พักหนี้แบบอัตโนมัติ แต่จะมีการรีวิวทบทวนทุกๆปี ซึ่งต้องดูว่าพักต่อหรือไม่ เพราะบางรายต้องการสินเชื่อเพิ่ม ก็อาจจะยกเลิกการพักหนี้ หรือบางรายกลับมามีความสามารถชำระก็จะหยุดพัก เพราะขณะนี้ธนาคารมีมาตรการกระตุ้นให้เกษตรกรเข้ามาใช้หนี้ เช่น โครงการชำระดีมีโชคเป็นต้น ขณะที่สถานการณ์หนี้ก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ของธกส.ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 5.10% โดยอัตราการรับชำระหนี้ยังคงดีกว่าแผน และยังมีเป้าหมายลดสัดส่วน NPL ลงอยู่ที่ 5.17% ในช่วงสิ้นปีบัญชี 2568 ก็คือ 1 เมษายน 68 ถึง 31 มีนาคม 69 ส่วนภาพรวมสินเชื่อของธนาคารในช่วงครึ่งปีแรกของปีบัญชี 2568 นะคะ มีการติดลบเล็กน้อยประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ล้านบาท เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ โดยการหดตัวดังกล่าวเป็นเรื่องปกติของวัฏจักรการให้สินเชื่อตามฤดูกาล คาดว่าสินเชื่อจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงปลายปี และน่าจะเติบโตใกล้เคียงกับที่ประมาณการไว้ ซึ่งธกส.มีพอร์ตสินเชื่ออยู่ที่ประมาณ 1.678 ล้านล้านบาท มีแผนที่จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 50,000 ล้านบาท แม้สินเชื่อโดยรวมจะลดลงนะคะ แต่เป็นผลมาจากการปรับโครงสร้างพอร์ตสินเชื่อ ตามแผนยุทธศาสตร์ของธนาคาร โดยสินเชื่อภาคการเกษตรระยะสั้นลดลงประมาณ 13,000 ล้านบาท แต่ได้มีการทดแทนด้วยสินเชื่อที่มีความเสี่ยงต่ำในการชำระหนี้สูงขึ้น ซึ่งจะเน้นกลุ่มลูกค้ารายเดือน เช่น อสม. ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน บุคลากรสาธารณสุขและการศึกษา ทำให้พอร์ตสินเชื่อมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเข้ามากว่า 12,000 ล้านบาท ทำให้พอร์ตสินเชื่อสุทธิลดลงเพียงประมาณ 1,000 ล้านบาท ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เมื่อธกส.พร้อมชงรัฐบาลอนุทินแก้หนี้เกษตรกรสูงวัย 40,000 รายนะคะ พร้อมเดินหน้าทบทวนพักหนี้เฟส 3 เกษตรกรอีก 2.3 แสนล้านบาท โดยวางเป้าหมายปี 68 กดหนี้เสียลดลงเหลือ 5.17% อัปเดต 30 กันยายน 2568